อุ๊ยบ้านสวยดูดี อยู่ใจกลางเมือง พ่อแม่พี่น้องชาวแพร่ วันนี้อ๋อมจะพามาดูบ้าน ซื้อบ้านแถมรถมอเตอร์ไซค์โคตรคุ้มกับโครงการบ้านเจริญยิ่ง บ้านสไตล์อังกฤษโครงการนี้เป็นแบบสั่งแล้วค่อยทำเพราะฉะนั้นเลือกตามใจชอบที่เราต้องการ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาด 127 ตารางวาโรงรถใหญ่มาก เลือกกระเบื้องได้เลย สนามหญ้ารอบบ้านแถมให้เลยจ้า เห็นแล้วใจชุ่มฉ่ำในส่วนของข้างหน้าเราก็สามารถปรับเรื่องโคมไฟได้ตามต้องการไฮไลท์มีถังขยะเก็บไว้ให้ ทิ้งข้างในเปิดข้างนอก ไม่รอช้าเข้ามาลุยกันข้างในสำหรับหลังนี้ คุ้มแบบนี้เลยถามเขาว่าเท่าไหร่พี่เขาบอก 2.49 ล้านบาท ในส่วนข้างในมีกี่ห้องน่ะเหรอ
ที่นี่นะครับจะเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว
เอามาดูกัน ห้องที่1 master room ห้องใหญ่ติดหน้าบ้าน มีกระจกให้แสงเข้าแบบธรรมชาติสำหรับห้องนี้มีห้องน้ำในตัว จะปลดจะทุกข์อะไรก็ปลดไปเลย มีพัดลมระบายอากาศด้วย ในส่วนประตูและลูกบิดสามารถเอาตามใจชอบได้เลย มาโผล่กันที่ห้องที่ 2 อยู่ถัดมาจากห้อง master room และห้องที่ 3 จะอยู่ติดหลังบ้าน ข้างหลังเห็นเป็นป่าเขียวขจี ตัวบ้านยกสูงทำให้ปลอดโปร่งและนี่คือห้องน้ำที่อยู่ห้องนั่งเล่น เข้าอยู่ปุ๊บพร้อมอาบน้ำเลย ต่อมาห้องครัว มีประตูที่ทะลุไปหลังบ้านได้ ซิงค์น้ำสำหรับพ่อบ้านพร้อมแล้วนะ ส่วนการทำครัวแม่บ้านเขาจัดเต็ม ที่อ๋อมบอกมาเขาแถมให้เลย ระบบน้ำระบบไฟพร้อมเข้าอยู่ ทัวร์ในบ้านกันไปแล้วไปดูหลังบ้านกัน ตัวบ้านกับกำแพงมีระยะพอสมควร กำแพงหนาบักปลั๊กไฟเป็นแบบ outdoor เออเลิศโดยรวมแล้วดีเลยแหละ ความเก๋อีกหนึ่งอย่างถ้าเราสั่งบ้านกับที่นี่ เขาจะมีกล้องวงจรปิดให้เราดูออนไลน์ได้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจตามรอยกันนะ ลองไปดูก่อนก็ได้ไม่เสียหาย